คือ John and Manop have just seen the movie สถานการณ์ในบทนี้นะคะ คือจอห์นกับมานพเพิ่งไปดูหนังกันมาแล้วเขาสองคนก็คุยกันนะคะ ข้อ สิบสอง ถามว่าอะไร มานพถึงตอบว่า it was funny สนุก แล้วก็พูดต่อว่า I stop laughing stop laughing แปลว่าหยุดหัวเราะนะคะ แล้วจอห์นก็ตอบกลับว่า me too ฉันก็เหมือนกัน งั้นทำข้อ สิบสอง สิบสาม ก่อนนะคะ ถ้าถามว่าถ้าตอบว่ามันสนุก ดูจากเนื้อหาการสนทนาก็ ก็ต้องถามเกี่ยวกับความคิดเห็นที่เพิ่งไปดูหนังมาใช่ไหม ระหว่างข้อหนึ่ง What are you thinking of eating เธอคิดว่ายังไงแบบเรื่องกิน เราไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ กินเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเลยเนาะ ต้องควรจะถามดูหนังใช่ไหม
มีถูกไหม
What did you think of the movie คิดยังไงเกี่ยวกับหนัง อ่า อันนี้โอเคเนาะ ข้อสอง ช้อยสามล่ะ How would you like to eat อยากจะกินยังไง มีมาอีกแล้วเรื่องกินไม่เกี่ยวนะคะ How funny was the movie ถ้าถาม how เนี่ย เราไม่ควรจะตอบว่า it was funny เพราะถ้าตอบ it was funny น่าจะถามว่าคิดว่ายังไงเกี่ยวกับหนัง ฉะนั้นข้อ สิบสอง ตอบสองนะคะ มานพบอกว่าสนุกมากเลย แล้วก็หยุดหัวเราะไม่ได้ใช่ไหม ถ้าจะบอกว่าหยุดหัวเราะไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้ว เราไปดูในช้อยนะ couldn't won't don't shouldn't ตัดทิ้งอันดับแรกเลยคือข้อสองนะคะ I don't ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้วเนาะ ฉันไม่สามารถจะหยุดหัวเราะได้เลย สิบสาม ตอบหนึ่งนะคะ จอห์นบอกฉันก็เหมือนกัน ก็คือสนุกแล้วก็หัวเราะด้วยเหมือนกันนะ หยุดหัวเราะไม่ได้เลย I'm glad we ฉันดีใจนะ ที่เราได้ไปทำอะไร แล้วก็ตอบ it ใช่ไหม ที่เราได้ดูหนังเรื่องนี้ เพราะในข้อ สิบสี่ มันมีคำว่าดูหมดเลยทุกข้อ แต่มันเป็น tense ที่ต่างกันนะคะ ถ้ามันการดูหนังนี่ผ่านไปหรือยัง
ผ่านไปแล้ว
ผ่านไปแล้ว มันเป็น มันผ่านไปแล้ว มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้ว ฉะนั้นเราก็ไปใช้ tense past simple tense ธรรมดานะคะ เหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วก็คือช่องสอง คือคำว่า saw นั่นเองนะคะ see saw seen I'm glad we saw it ฉันดีใจที่เราได้ดูมัน เสร็จแล้วก็ถามเวลานะคะ What time is it กี่โมงแล้ว ตัดมาถามเรื่องเวลาเลย It's almost ten o'clock ตอนนี้ก็เกือบจะสี่ทุ่มแล้ว ดูหนังนี่น่าจะดูตอนเย็นเนาะ ฉะนั้น ten o'clock ไม่น่าจะเป็นตอนเช้านะคะ เพราะว่าเมื่อตะกี้ตรงโจทย์ข้างบนว่า have just seen เพิ่งดูจบ เนี่ยมันเพิ่ง เพิ่งดูจบ ก็ไม่น่าจะเอามาพูดถึงในเช้าวันถัดมาหรอกเนาะ แล้วก็ก็ถามต่อ จอห์นถามต่อว่า Are you hungry? หิวไหม Yes, I'm starving. Starve นะคะ แปลว่าหิวมาก I'm starving แปลว่าหิวมากๆ I could eat a horse ลูกไฮไลท์ไว้เลยนะคะ Can eat a horse เนี่ย could eat a horse เป็นสำนวนนะคะ กินม้าได้ทั้งตัวเลย ลองนึกภาพสิ แปลว่าต้องหิวมากๆเลยนะคะ เป็นสำนวนแปลว่าหิวมาก มานพบอกหิวมาก จอห์นจะตอบว่าอะไร แล้วถึงพูดต่อว่า There's a restaurant near here มีร้านอาหารอยู่ใกล้ๆตรงนี้ ระหว่าง ถามว่า Why not have a drink? ไปหาเครื่องดื่มกันไหมไม่มันหิวข้าวนะคะ เราไม่ควรจะไปถามอะไรที่เกี่ยวกับเครื่องดื่มใช่ไหม ข้อสองล่ะ Let's find a restaurant ไปหาร้านอาหารกันเถอะ หรือข้อสาม Let's get something to eat อันนี้ก็น่าสนนะคะ ไปหาอะไรกินกันเถอะ หรือข้อสี่ How about eating there? ไปกินที่นั่นกันเถอะ เรายังไม่ได้ที่เลยนะ ฉะนั้นข้อสี่ก็ไม่ควรจะเอานะคะ ข้อหนึ่งใช้ไม่ได้เพราะไม่ได้พูดเรื่องของเอ่อไม่ได้พูดเรื่องเครื่องดื่มเนาะ ข้อสองถ้าพูดแบบนี้แปลว่าถ้าชวนไปหาร้านอาหาร ชวนทำไมล่ะ เพราะว่าเขาได้ที่แล้วนี่ จอห์นบอกว่ามีร้านอยู่ตรงนั้นเนาะ ฉะนั้นข้อสองก็ไม่ได้นะคะ เหลือข้อเดียวคือข้อสามเป็นข้อที่ถูกต้องที่สุดค่ะ เก่งมาก